สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรท์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านไมเคิลโอลิเวอร์ และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆ ต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440gngca หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไบรตันความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 10 ประตู วันนี้ไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์เพิ่งจะบุกเอาชนะนิวคาสเซิลมา 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่สามารถใช้งานชาเปโดร แดนนี่เวลเบก แมทธิวโอไรลี่ เจมินเนอร์ โซโลมอนมาร์กับอดัมเว็บสเตอร์เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกายยกเข่งคาดว่าฮูเซเลอร์เตรียมวางหมากให้จอร์จินิโอรูเตอร์ อีแวนเฟอร์สันกับคาโอรุมิโตมะเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตร มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 20 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 5 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 15 ประตู วันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันของกุนซือแกรโอนิลเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 1-2 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนจะไร้เงาเยสันมอสเกิล บาสเตียนเมอูปิยู บูบากาตราโอโร ซาซาคาไลซิส เอนโซกอนซาเลส และฮวังฮิชานเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่แท็กทีมกันเดี้ยงยกแพ็คคาดว่าโอนิลเตรียมจัดทัพให้ยอเกน สตราลาเซนออกสตาร์ทยืนหน้าลาตาข่าย และใช้อันเดรตรินดาเด้ปักหลักยืนกลางรับคอยตัดเกมรุกคู่แข่งเหมือนเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไบรตันจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยบาร์แฟบรูเกน โยเอลเฟลมัน ลูอิสดัง อิกอร์ฮูลิโอ เฟดี้คาดิโอกลู มัตวิฟเฟอร์ คาร์ลอสบาเลบา แจ็คฮินเชวูด จอร์จินิโอรูเตอร์ อีแวนเฟอร์สัน คาโอรุมิโตมะ วูฟแฮมตันจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทีมโดยโชเซา แซมจอห์นสโตน เครกดอสัน โตติโกเมส รายานไอนูรี อันเดรตรินดา ชองริกเนอร์เบลกา มาริโอเลมินา ชาวโกเมส มาเทอุสกุนยา ยอเกนสตราลาเซน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไบรตันชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 4 ประตู ต้องยอมรับว่าไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮูเซเลอร์เชื่อขนมกินได้แน่นอน ซึ่งการทำแต้มขึ้นมาอยู่อันดับ 5 หลังผ่านไป 8 นัด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแถมผลงานช่วงหลังก็กำลังเข้าฝักคว้าชัยรวด 2 หนท้ายในลีก ด้วยการเฉือนสเปอร์สมา 3-2 และบุกเชือดนิวคาสเซิลมา 1-0 เอาจริงๆก่อนหน้านั้นกับเกมที่พ่ายเชลซีไป 2-4 หรือเจ้าเดือดฟอเรสต์ไป 2-2 พวกเขาก็ทำทรง และมีรูปเกมที่ยอดเยี่ยมตามสไตล์อยู่แล้ว ยิ่งนัดนี้ต้องเปิดรังรับการมาของวูล์ฟแฮมป์ตันที่ปัจจุบันแพ้รวด 5 หนท้ายในลีก และโดนถลุงแนวรับยับอยู่ในยิ่งกว่า 14 เมตรตลอดช่วงเวลาดังกล่าว จากสภาพนี้ดูแล้ว ไม่เห็นแววที่จะบุกมาลุ้นแชร์คะแนนกลับออกไปได้เลย เปอร์เซ็นต์ที่ไบรตันจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่วูล์ฟแฮมป์ตันจะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไบรตันเปิดบ้านชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปด้วยประตู 1-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ